สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ในช่วงระยะเวลานี้ มันคงไม่มีพรใด ใหญ่กว่าการได้มีสติ ลุงจึงขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ขอได้ช่วยไทยเราทุกคน ได้ครองสติรู้และเข้าใจถึงความจริง กะเกณฑ์ให้ได้ว่าเราจะเจอกับปัญหาและอุปสรรคใดบ้างสำหรับปีใหม่นี้ ต้องตระหนักรู้ว่า มันมีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่มันจะตามเรามาถึงปีนี้ด้วย ปีนี้ เราต้องพร้อมเจอกับปัญหาใหม่ จึงขอให้ทุกคนไม่ตั้งอยู่ในความประมาท เราจะผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปด้วยกัน ช่วงระยะเวลาแห่งปีที่ผ่านมา ต่อเนื่องมาจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีที่เราได้นายกรัฐมนตรี ที่เสนอโดยพรรคการเมือง มาตามครรลองประชาธิปไตย ในระบบรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ เราได้นายกรัฐมนตรีที่ได้รับการเสนอชื่อโดยพรรคการเมือง นั่นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้มีรายชื่อนายกรัฐมนตรีคนเดียวของ พรรคพลังประชารัฐ แต่ก็ไม่วาย ไม่วายจะถูกนักการเมืองชั่ว นักวิชาการเลว บิดเบือนว่านั่นคือ การเข้ามาด้วยเผด็จการ ทั้งๆที่เสียงข้างมากของผู้แทนราษฎร เป็นผู้เลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นั่นมันก็ชัดเลยว่า ได้รับคะแนนเสียงที่เป็นตัวแทนจากปวงชนชาวไทย ด้วยเสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎร และยังได้รับฉันทามติจาก สมาชิกวุฒิสภา การที่สวไม่เลือกธนาธร ก็ไม่ใช่ว่าสวได้รับการแต่งตั้งจากคสช.หากใช้สมองอย่างที่มนุษย์เขาใช้กัน มันก็จะรู้ รู้ว่าควรจะเลือกใครระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ผู้ที่กระแหนกกระแหนในเรื่องนี้ หากคิดด้วยสติปัญญาของมนุษย์ มันก็สามารถตอบได้ ตอบตนเองได้ว่า นายธนาธรมีอะไรดีกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบ้าง นั่นแหละ นั่นแหละคือคำตอบที่ถูกต้องว่าทำไมธนาธร จึงไม่ได้รับการเลือกจาก วุฒิสภา จากสมาชิกวุฒิสภา และเมื่อมาถึงบทสรุปสุดท้าย มันก็ชัดเจนว่าธนาธรนั้น ไม่ใช่คนดิบคนดีอะไร เราจึงได้พรรคการเมืองใหม่มา นั่นก็คือพรรคพลังประชารัฐ กับพรรคอนาคตใหม่ ซึ่งเป็นสองพรรคที่โดดเด่นในตอนนั้น แต่ด้วยความที่ ไม่ตรงไปตรงมา ไม่ว่าจะเรื่องเรื่องอุดมการณ์ของพรรค ตลอดจนไปถึงแนวทางการดำเนินการของพรรค จนในที่สุด พรรคอนาคตใหม่ก็ถูกยุบ ทั้งๆที่มีอายุยังไม่ครบสองปี ส่งผลให้กรรมการบริหารพรรคถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง แต่คนพวกนี้ก็ไม่ได้หยุด ด้วยอาศัยช่องโหว่ของกฎหมาย ที่ไม่สามารถเขียนไปถึงสันดานได้ พวกนี้จึงปกปิดเจตนาที่แท้จริงของตนเอง ยังคงครอบงำ กำหนดทิศทางของพรรคการเมืองใหม่ นั่นคือ พรรคก้าวไกล พรรคก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคการเมืองใหม่ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับสมาชิกของพรรคอนาคตใหม่ที่ถูกยุบ เราก็ไปดู สถานที่เวทีที่ใช้ สำหรับตั้งพรรค ทำที่ทำการพรรค เวทีที่ใช้ในการแถลงข่าวของอนาคตใหม่ ของพรรคก้าวไกล ของคณะก้าวหน้า ของนายธนาธรปิยบุตรหรือช่อ มันก็คือสถานที่เดียวกัน และไม่ใช่ที่สาธารณะ ที่จะเปิดให้ใครก็เข้าไปดำเนินการก็ได้ มันไม่ใช่ มันเป็นที่ระโหฐาน แล้วอย่างนี้ มันจะไปไม่เกี่ยวข้องกันได้อย่างไร ไม่มีมนุษย์คนไหนเชื่อหรอกว่าไม่เกี่ยวข้องกัน นั่นมันเป็นเพียงข้ออ้างตามมิติทางกฎหมาย ในทางนิตินัย พรรคก้าวไกลมันก็คือพรรคการเมืองที่ถูกปกคลุมด้วยเงาทะมึนของเจ้าของเดิม ไม่ต่างจากพรรค พลังประชาชน พรรคเพื่อไทย ไม่ต่างกัน เพราะฉะนั้น ปีใหม่นี้ เราก็คงหนีไม่พ้นการเมืองน้ำเน่าเช่นเดิม คงจะหวังให้สสฝ่ายค้านมีสมอง มีสำนึกได้ดีกว่านายไม้ นายไม้ยำอะไรนั้น มันคงเป็นไปไม่ได้ ในขณะที่ รัฐบาล ที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เร่งรีบดำเนินการ ขยาย โทรคมนาคม ทั้งส่วนกลาง ส่วนภูมิภาคของประเทศไทย ยังเชื่อมโยงไปถึงส่วนต่างๆในประเทศต่างๆด้วยความมุ่งหวังแน่วแน่ที่จะสร้างให้ไทยเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของภูมิภาคนี้ ในขณะเวลาเดียวกัน ก็ปกป้องดูแลการระบาดของโรค ที่มันแพร่กระจายอยู่ทั่วโลกในเวลานี้ด้วย ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ต่อเนื่องจากปี หกสอง มา หกสาม รัฐบาลสามารถทำได้ดี มีผลงานน่าพอใจ ทั้งทั้งที่ มีการรบกวนตลอดเวลาทั้งการเมืองของรัฐบาลเอง การเมืองในรัฐสภา ยังรวมไปถึงการเมืองข้างถนนที่ได้รับการสนับสนุนจากพรรคการเมือง จากนักวิชาการที่มุ่งมั่นปั้นหมายจะ ทำร้ายทำลายวัฒนธรรมอันดีงามของไทยลงให้ได้ ซึ่งเราไม่ต้องไปดูเรื่องราวอะไรให้มันสลับซับซ้อน เราเอาเพียงว่าวัฒนธรรมการขึ้นปีใหม่ ไม่ว่าของไทยหรือของเทศ ไทยเราถือว่า นั่นคือสุภนิมิตที่ดี ที่บรรดาลูกหลานได้ไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ รดน้ำดำหัวบุคคลที่ อันเป็นที่เคารพรักของตน ข้าราชการผู้น้อยไปรดน้ำดำหัวขอพรจากข้าราชการผู้ใหญ่ ในภาคธุรกิจก็เช่นเดียวกัน ต่างก็ถือเอาช่วงระยะเวลานี้ บอกและแสดงออกถึงความเคารพ ตามวัฒนธรรมไทย นั่นก็เพื่อจะประสานความรัก เพื่อจะคงความเป็นไทยเอาไว้ให้ยั่งยืนสืบไปนั่นเอง และเราลองดู ทบทวนดูสิว่าในอดีต อดีตที่ผ่านมาเนี่ย เรามีนักวิชาการ อาจารย์ระดับไหนที่มันพยายามแหกวัฒนธรรมไทย ด้วยการไปรดน้ำดำหัวเด็กรดน้ำดำหัวลูกศิษย์ของตนเอง ก็ลองไปทบทวนดูว่ามีใคร ชื่อเสียงเรียงนามใดบ้าง ลุงก็พูดไปหลายครั้งเลยว่าคนพวกนี้มันมุ่งมั่นที่จะ ทำร้ายทำลายวัฒนธรรมอันดีงามของไทยลงให้จงได้ มันจึงเป็นที่มาของการหลอกเอาแอกไปใส่คอเด็กหลอกเอาแอกไปใส่บาเด็ก มันก็คือคนพวกนี้ วัวควาย วัวควายที่ชาวบ้านเขาเลี้ยง แล้วใส่แอกเพื่อจะให้มันทำงาน นั่นมันคือการพึ่งพาอาศัยระหว่างมนุษย์กับสัตว์ มนุษย์เรา มนุษย์เราไม่ว่าเผ่าพันธุ์ไหน ไม่มีใครใส่แอกให้กับสัตว์เลี้ยงของตนเองตลอดเวลา ถึงเวลาพัก ถึงเวลาที่มนุษย์ต้องตอบแทนสัตว์เลี้ยงของพวกเขา มนุษย์จะไม่ปล่อยปละละเลย มนุษย์จะไม่ละเว้น ไม่ละเว้นที่จะไปดูแลเอาใจใส่สัตว์เลี้ยงของตนเอง ด้วยการ ให้อาหาร ด้วยการให้สถานที่ปลอดภัย ดูแลความปลอดภัยของสัตว์เหล่านั้น แล้วกลับไปมองดูสิว่า อาจารย์พวกนี้อาจารย์เหล่านี้มีกี่คนที่เอาใจใส่ดูแลลูกศิษย์ของตัวเอง รักลูกศิษย์ของตัวเอง ไปดูสิว่ามีไหม มีใคร มีกี่คนที่ใส่แอกให้กับลูกศิษย์ แล้วหวังจะให้ลูกศิษย์ของตนเองนั้นแบกแอกไว้ตลอดปีตลอดชาติ ลูกศิษย์คนไหนตกเป็นทาส หลงผิดเชื่ออาจารย์เหล่านี้ มันก็ถือว่าซวย ถือว่าโชคร้าย ต้องลำบากยิ่งกว่าวัวยิ่งกว่าควาย ที่ต้องแบกมันตลอดปีตลอดชาติ นี่คือผลของการหลงเชื่ออาจารย์เลว ดูอย่างมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ที่คนพวกนี้กระตุ้นยุยงส่งเสริมให้เด็ก เข้าใจผิดหลงผิด และก็นำไปใช้ผิดผิด เพราะเด็กมันก็คือเด็ก มันก็ใช้ตามประสาเด็ก มันก็นำไปใช้แบบไร้เดียงสา ไม่มีทักษะ ไม่มีศิลปะเหมือนกับอาจารย์พวกนี้ ที่สามารถเอาตัวรอดได้ เด็กและเยาวชนจึงโดนข้อหากันทั่วหน้าทุกคน เมื่อถูกดำเนินคดี อาจารย์พวกนี้ยังยุยงส่งเสริมอีกว่าให้ทำผิดกันเยอะๆ ให้ทำผิดกันมากๆ ทำผิดกันบ่อยๆ ในที่สุดมันก็เป็นเรื่องเคยชิน เป็นเรื่องธรรมดาที่ใครๆก็ทำ คำพิพากษา หากเราไม่กลัวเราไม่ยอมรับมันก็คือเศษกระดาษ เพราะเรากลัว เพราะรัฐมีอำนาจมาบังคับให้เรากลัว เราจึงไปยอมรับมัน นี่คืออาจารย์คนหนึ่งที่หลอกนักศึกษา ซึ่งมันก็แปลงมาจากการมีกองทัพ การมีกองทัพ ที่เข้มแข็งมันจึงจะสามารถ บังคับให้เป็นไปตามข้อตกลงระหว่างรัฐได้ นี่คือที่มา ที่มาที่ ปิยบุตร นำมาใช้ เห็นไหมครับ สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ยุยงให้ผู้อื่นทำ แต่ตนเองไม่กล้าทำ เพราะตนเองรู้ดีว่าหากทำมันก็มีความผิด มันก็ต้องถูกดำเนินคดี ตนเองเลยกลัว หลีกเลี่ยงไม่กล้าที่จะทำเอง แต่กลับไม่กลัวที่ลูกศิษย์ของตัวเอง จะได้ถูก รับโทษหรือถูกดำเนินคดี พวกนี้ไม่สนใจ แต่ก็นับว่าโชคดีที่เด็กและเยาวชนฉลาดรู้ มีสติรู้จึงมองเห็นความชั่ว เห็นถึงเล่ห์เหลี่ยมของอาจารย์พวกนี้ ต่างก็พาตัวเองถอยกันออกมา ไม่หลงไปก่อคดีตามที่แกนนำมันเรียกร้องให้ทำ ถูกดำเนินคดีอยู่ ลุงมันคนหัวโบราณ ใช้คำทันสมัยไม่เป็น ลุงก็นึกถึงนิทานหมาหางด้วน หางด้วนเพราะถูกกับดักของนายพราน แต่ก็ปกปิดปมด้อยนั้นเอาไว้ มาชักชวนบอกใครต่อใครในฝูงว่าหางนั้นไม่มีประโยชน์มันเกะกะ หาประโยชน์ใดๆไม่ได้ ตัดมันทิ้งแล้วจะสบายเหมือนกับตัวเอง การเรียกร้องชักชวนเพื่อนให้ก่อคดี มันก็ไม่ได้หวังดีกับเพื่อน แต่หวังจะให้เพื่อนตกที่นั่งเช่นเดียวกับที่ตนเองกำลังประสบชะตากรรมอยู่ มันจึงปรากฏให้เห็นว่าในที่สุด ไม่มีใครเขาเอาด้วย เมื่อไม่มีใครเขาเอาด้วย พวกนี้จึงต้อง ใช้กาด ลงมาเล่นเอง ส่วนเรื่องที่ว่าจับและปล่อย ตรงนี้หลายคนสงสัย การที่ศาลปล่อย ในทางคดีมันมีรายละเอียดในปวิอาญา มันมีทั้งการประกันตัว ปล่อยตัวตามเงื่อนไข ส่วนใหญ่ศาลจะพิจารณาเรื่องว่าจะไม่หลบหนีเป็นสำคัญ ไม่ไปยุ่งเหยิงกับพยาน ไม่ไปก่อความเสียหาย เมื่อไม่มีเงื่อนไขเหล่านี้ศาลมักจะปล่อยตัว มักจะให้ประกันตัว อยากรู้รายละเอียดในเรื่องเหล่านี้จริงๆ มันก็ต้องไปดูที่สำนวนในการไป ทำเรื่องฝากขัง และการคัดค้านการประกันตัว การคัดค้านการปล่อยตัว ต้องไปดูตรงนั้นว่าเจ้าพนักงานสอบสวนใช้เหตุและผลเพียงพอที่จะแสดงให้ศาลเชื่อหรือไม่ แต่ก็เอาเถอะ อย่าไปสนใจจุดนี้ให้มาก เพราะอย่างไรมันก็ต้องเดินไปตามรูปคดี เพียงแต่ จับตามองการทำงานของเจ้าพนักงาน โดยเฉพาะพนักงานสอบสวน บางทีบางเรื่อง ตำรวจก็น่าเห็นใจ วันก่อนลุงดูคลิปตำรวจจราจรไปล็อกล้อรถที่มันจอดซ้อนกัน มีคนไปโวยวาย ใช้เครื่องขยายเสียงด่าทอตำรวจ ว่าไม่เห็นใจคนจน คนจนต้องลำบากขนาดไหน ต้องมาเสียค่าปรับอีกอย่างโน้นอย่างนี้ นั่นคือ การอ้างความยากจน อ้างความลำบาก ซึ่งเรามักจะได้ยินเรื่องนี้บ่อยๆ ในสังคม ที่อ้างว่าตนเองมีความรู้มีการศึกษา มันไม่น่าจะมีการอ้างแบบนี้อีกแล้ว แต่มันก็ยังอ้างกันอยู่ ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย การอ้างว่าไม่รู้กฎหมาย มันใช้อ้างไม่ได้ เมื่อดูภาพนี้ นี่คือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งหรือ นี่คือพ่อค้าขายกุ้งหรือ เห็นไหมครับ เมื่อเราไม่สามารถหาเครื่องมาตรวจวัดสันดานของมนุษย์ได้ ไม่สามารถหาเครื่องมือมาตรวจวัดได้ว่าคนนั้นเป็นคนดี คนนั้นเป็นคนเลว เมื่อมันวัดกันไม่ได้ มันก็ต้อง ใช้สติปัญญา ต้องใช้สมอง มันถึงจะสรุปได้ มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของแต่ละคน คนที่เกลือกกลั้วอยู่กับความชั่ว มันย่อมไม่รู้หรอกว่านั่นคือพฤติกรรมชั่ว พฤติกรรมที่สังคมเขาไม่พึงปรารถนา มันรู้แต่เพียงอย่างเดียวว่าสิ่งเหล่านั้นตนเองทำเป็นประจำ ก็มันรู้เพียงเท่านั้นเอง เรื่องปล่อยตัวก็เช่นกัน บางทีตำรวจก็ไม่อยากใช้ดุลพินิจของตนเองใส่ในสำนวน การนำไปฝากขัง การนำ ทำเรื่องคัดค้านการประกันตัวหรือปล่อยตัว มันก็ทำตาม พอเป็นพิธีไปตามครรลองของกฎหมาย เมื่อไม่แสดงออก จริงจัง จำเป็นที่จะต้องคัดค้าน ว่า ประกันตัวออกไปแล้วมันจะสร้างปัญหาอย่างโน้นอย่างนี้ ประกันตัวปล่อยตัวออกไปแล้ว มันไปก่อปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้ ในเมื่อตรงนี้ไม่แสดงความชัดเจนออกไปให้ศาลเห็น ศาลจึงมักจะปล่อยตัว มักจะให้ประกันตัวออกไป มันจึงส่งผลมาถึง ความหงุดหงิดความขุ่นข้องหมองใจของผู้ชม อย่างกรณีหิ้วปีกนี้ก็เช่นเดียวกัน ตำรวจจะต้องอุ้ม ผู้ต้องหาที่ไม่ยอมเดินเองเลย มันมีวิธีการจับให้เขาเดินเองได้ โดยตำรวจที่หิ้วปีก เพียงเอาปลายนิ้ว นิ้วชี้ถึงนิ้วก้อย เอานิ้วทั้งสี่เกร็ง แล้วยกตำแหน่งตรงที่กระดูกใต้ท้องแขนของผู้นั้น ที่มันอยู่ใกล้บริเวณรักแร้ แล้วออกแรงยกเพียงเบาๆ ออกแรงเพียงเบาๆ ขี้เกียจมันจะเขย่งเท้าลุกขึ้นมา และก็วิ่งตามด้วยซ้ำไป นี่ตำรวจเรามันก็บ้าจี้อย่างนี้ บางทีก็เสียสติคิดว่าตนเองเป็นนักรักบี้ เป็นนักมวยปล้ำ เป็นซูโม่ ที่จะไปประลองกำลังกับผู้ ขัดขืน ตำรวจเขาไม่ได้ถูกสอนให้ทำอย่างนั้น และกฎหมายก็ไม่ได้บอกว่าต้องทำอย่างนั้น กฎหมายให้อำนาจกับตำรวจในการจัดการ ตามสมควรแก่เหตุกับผู้ขัดขืน เพื่อจะหยุดการกระทำนั้นตำรวจทำโดย วิธีการของตำรวจ โดยเฉพาะตำรวจจราจรนั้น เขาสามารถใช้อาวุธประจำกายนั่นก็คือกระบองได้ ตามสมควรแก่เหตุ เมื่อวานลุงดูคลิป คลิปตำรวจดันกับม็อบ ม็อบสู้แรงดันไม่ได้หกล้มบ้าง หน้ากระแทกรั้วบ้าง มันก็ตะโกน ด่าทอตำรวจว่าตำรวจทำร้ายประชาชน ทั้งๆที่ความจริง พวกมันขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่กลับตะโกนด่าทอตำรวจ นั่นไปโทษใครก็ไม่ได้เหมือนกัน ต้องโทษตำรวจเอง ตำรวจต้องแสดงออกถึงอำนาจตามกฎหมายตนเองให้ประชาชนรู้ประชาชนเข้าใจ ว่าตำรวจสามารถทำอะไรได้บ้าง ทำให้เกิดเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดทุกเหตุการณ์ ต่อไปมันจะได้ไม่มีใครตะโกนด่าว่าตำรวจทำร้ายประชาชนอีก ถึงตะโกนก็ไม่มีใครเขาไปเชื่อฟัง ตำรวจต้องชัด ปีใหม่แล้ว ถึงเวลาที่ทุกคนต้องรู้ รู้ด้วยตนเองได้แล้ว ทุกคนต้องรู้ว่าบทบาทหน้าที่ของตนเองคืออะไร มีกรอบอยู่แค่ไหน ผู้ขัดขืนดึงดัน ห้ามแล้วไม่ฟัง กฎหมายไม่ได้จำกัดว่าต้อง ดันโต้ตอบ มันจึงถึงเวลาที่ตำรวจต้องทบทวนตนเองเช่นเดียวกัน อย่าหลงผิดคิดเอาเองว่ากำลังเล่นกีฬา เพราะการรักษาความสงบสันติสุขของสังคมนั้น มันไม่ใช่เรื่องการกีฬา มันเป็นเรื่องที่ต้องว่าด้วยกฎหมาย ผู้ร้ายยิงตำรวจหนึ่งนัด กฎหมายไม่ได้จำกัดว่าตำรวจจะยิงโต้ตอบได้ไม่เกินหนึ่งนัด ไม่มีนะครับ กฎหมายไม่ได้กำหนดเอาไว้ ปีใหม่แล้ว คิดสรุปความจริงกันได้แล้ว อยู่กับความจริงกันได้แล้ว สวัสดีครับ